เล่นอะไรนะ
ตีตัว
เล่นอะไรนะ
แรก
เออ
พี่ไม่แต่เข้าใจใช่ไหมว่ามันต้องตีพี่มาดี
ต่อ ใช่ใช่ ก็ได้เงินฟรีเอ้ยช่วงนี้เราได้ที่แลกเงินตลอดเลย มาสี่วันแล้วเนี่ย
กูเห็นกูพิงเข้าไปนี่ด้วยเหรอไอ้มาดีเขาไปเทนนิสด้วยเหรอ
ไปดูดิ ไอ้เจ๋ไปดูไอ้อาร์มดิ
รอดอะไรอ่ะ
ดูไอ้อาร์มดิ
ไปหมดนะเอาไหม ไปนานๆที
เอ๊ะตึงเลยปะโอ้ขึ้นไม่ได้ลุง
เราท้าสี่วัดหนึ่งหนึ่งไม้ได้เลยนะตอนนี้
ตึงเท่าไหร่
มาดิ
วินละแสนนะเองวัดได้อะ
มาดิ มาดิ
ไม้วิละแสนได้นะ
มาดิ
<laughs>
รถอ้วนดีกว่าแท็กเยอะ แล้วมันไม่เป็นแอดมินอ๋ออ๋อใช่ใช่ใช่มันเป็นแล้วมันก็ออกแอดมินอ่ะ นะ
เฮ้ยรถใครวะเนี่ย
ลุงดูไอ้พวกเพย์บอยรอเข้าแก๊งนี่
รถใครอ่ะ
ครับลุงเสาร์อาทิตย์ครับ
ไออาร์มไม่ใช่หรอ
ใช่ครับ
มึงเลิกเป็นแอดมินแล้วเหรอ
โอ้โหเลิกตั้งนานแล้วลุง
ใช่หรอแล้วมึงกลับมาเล่นแล้วไง
โอ้โหนั่นคุณเข้ามาเนี่ยแหละเวลาช่วงเย็นนี้แหละครับลุงเลิกงาน
ขอรถคันหนึ่งดิ
ฮะ
นี่แหละไม่ได้เจอกันนานไง
ไม่เจอกันนานไงชวนมึงเข้าแก๊งมึงไม่เข้าตั้งหลายรอบก็ถือว่าเอารถให้กูคันหนึ่งหายกัน
ผมเอาจากไหนล่ะลุง
เนี่ยรถจอดอยู่10 กว่าคันเนี่ย
โอ้โห เด็กน้อยมันฟาร์มมา
ให้ได้ปะล่ะ
อันนี้เอามาทำอะไรอ่ะมึงมาโพสทำไมอันนี้มาทำอะไร
ให้ได้ปะล่ะ
จูน
อ๋อมาจูนอ๋อ remap กับจูน
จูนใหม่ใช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 ่
เอ๊ะ ตึงว่ะตึงว่ะไอ้เหี้ย10 คันน่ะ อ๋อรถคนในแก๊งไม่ใช่รถมึงใช่ปะอาม
ใช่ครับไม่ใช่
อ๋อโอเคใช้ได้
จบแล้วไม่รู้จักกันแล้วปะรู้จักกันละไอ้เหี้ยไปไป
เออ
ว่าไงบินเทศ
ลุง ลุงพี่ไนท์มาตอนเที่ยงคืนนะครับพี่ไนท์เฝ้าลูกนอนอยู่โรงพยาบาลอยู่ครับ
เนี่ย กูรออยู่เนี่ย
ตอนเที่ยงคืนครับ
โอเค
เขาเฝ้าลูกนอนโรงพยาบาลอยู่ครับโอเคครับลุง
โอเคโอเคโอเคเนี่ยกูรอพวกมึงอยู่เนี่ยมันมีคนที่ไม่ได้เข้าอีกหลายคนเลยเนี่ย
ใช่ครับพี่เดี๋ยวพี่ติไปคุยให้แล้วครับลุงตอนเที่ยงคืน
งานการมึงไม่เคยทำเลยนะเว้ย
โอเคโอเคได้ได้ได้
ได้ครับ
ไอ้เหี้ย
ครับครับ
หึ เมื่อไหร่มึงจะทำงานสักทีวะ
เดี๋ยวนี้เราไม่ค่อยเจอกันเลยนะในเกมไหนไอ้เหี้ยเอ็กอะ
มึงยืนทำทรงอยู่เนี่ย กูเริ่มไม่ไหวกับมึงแล้วนะเอ็กเพื่อน
กูไม่ไหวกับแม่งละไอ้เหี้ย
มาเลย
โอเคสัตว์
กระจอก
กูโดนบัฟเรา
ไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์
กูกำลังควักมีดจะแทงมันอยู่เลยเหี้ย
ไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยเอ็ก ชาติหมา
กูกำลังควักมีดเลยสัตว์
ไอ้เหี้ยมึงมันหมารอบกัด ไอ้เหี้ยแต่อันนี้ละ ไอ้แลกเงินกี่โมงนะ
กับธนาคารพี่
พร้อมกับธนาคารเลยเหรอ
ห้าทุ่มครึ่ง
ใช่พร้อม5 ทุ่มครึ่งพร้อมธนาคาร
กลัวจะเป็น5 ทุ่มเป๊ะเนาะเหี้ยแลกเงินนะ
ถ้าทุกเป๊ะมันก็ เดี๋ยวนะไม่รู้พี่จะเอาเซตเวลามาครับ
อะไรบอกเป็นไร
ผมจะพูดยังไงฮะเอาเซตเวลามาอย่างเงี้ย
สี่ทุ่มห้าสิบก็ได้4 ทุ่ม 50ก็ได้ แบบไม่อยากหายใจหายคอไม่อยากแบบ ไม่อยากพักอะ
เออเรียกประชุมแก๊งประชุมแก๊งเรียกประชุมแก๊งประชุมแก๊งประชุมแก๊งประชุม
พวก GTR อะไรเงี้ย
ประชุมแก๊งเลยประชุมแก๊งเลยประชุมแก๊งเลย
แก๊งประชุมแก๊งประชุมแก๊ง
เหมาะกับรถ
ประชุม
ไอ้ตีไอ้เป๊ปไอ้เป๊ปมึงส่งเว็บให้ตีดิ
ส่งแล้วส่งแล้วลุงมาดูละ ทำไมหรือ
ให้ติ๊กกันมาด้วยใครไม่มาหรือว่าอะไรก็เขียนไว้บอกทุกคนต้องติ๊ก
ก็วันนี้มันติ๊กวันที่10นี่
ก็ติ๊กแล้วไง ก็ตั้งแต่วันพรุ่งนี้อะติ๊กวันพรุ่งนี้วันอะไรกูติ๊กไว้ก่อนเลยถ้าใครจะมาติ๊กไว้ก่อนเลย ติ๊กไว้11มา2มา มา 13มา เรามีตีกับเอส ไอ้นี่วันที่เท่าไหร่วะ13ใช่ปะ13 14 15 16มันแน่นอนเอาวะ15แล้วกัน เผื่อมันจบไวกับโคอี
นี่อะไรอะ
มีไฟครับมีไฟครับ
ไอ้ตีมึงทำดีๆดิเหี้ยเดี๋ยวเด็กมันเอาตัวอย่างไอ้เหี้ย
เดี๋ยวผมส่งลิงก์ให้ที่รถเดี๋ยวผมส่งลิงก์ในแชทกลุ่มไอ้เฟซ
อะไรวะลิงก์อะไรอะ
ติ๊กวันมาน่ะติ๊กวันมาน่ะ
โอ้โหแม่งนี่ทำเป็นแบบนักเรียนเลยเนี่ย
เขาบอกกูไว้ทำเป็นตัวอย่างไว้เขาติ๊กถึงวันที่15แล้ววันนี้ที่10อ่ะ
ไม่กูติ๊กไปเป็นไอ้นี่เลยกูมาเพราะว่าวันจันทร์วันที่13
เอาอ้วกอ่ะงั้นอ้วกก็มา
ใช่กูติ๊กไว้ยาวไว้เลยไงเพราะกูมา
อ่ะแล้วอ้วกจะถึงวันที่15 18แล้วเว้นไว้แล้วที่เหลือก็มาหมด
อุ้ยวงก็แขก
แล้วมึงเขียนไว้ด้านหลังด้วยเขียนไว้ด้านหลังด้วยว่าไปไหนไปสิงคโปร์มึงก็เขียนรายงานไปด้วยด้านขวา เฮ้ยมึงทำดีๆกันดิมึงอยากแกล้งกันเล่นสิไอ้สัตว์ ไอ้ตีมึงเขียนไว้ด้านขวามึงอย่าเขียนไว้ด้านล่างมันงง
เอาก็ด้านล่างสีแดงไว้สำหรับเหตุผลไง
ไม่เหตุผลมันต้องด้านขวาไม่ใช่หรอไอ้เหี้ยถ้าด้านล่างมันจะรู้ว่าเป็นใครอ่ะมันต้องเขียนไว้เลยเหตุผลด้านล่างอ่ะว่าเป็นใครอ่ะมันจะรู้ไหมล่ะ
พี่เขียนชื่อ ว่าไปไหนไปนู่นเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยได้พี่
เออมึงเขียนไว้เลยไม่มึงนั่งเขียนชื่อทุกคนไว้เลยเลขหนึ่งเหมือนเลขหนึ่งอ่ะ
เออเนี่ย
เฮ้ยมึงทำดีๆกันดิมึงอยากแกล้งกันเล่นสิไอ้สัตว์ ไอ้ตีมึงเขียนไว้ด้านขวามึงอย่าเขียนไว้ด้านล่างมันงง
เอาก็ด้านล่างสีแดงไว้สำหรับเหตุผลไง
ไม่เหตุผลมันต้องด้านขวาไม่ใช่หรอไอ้เหี้ยถ้าด้านล่างมันจะรู้ว่าเป็นใครอ่ะมันต้องเขียนไว้เลยเหตุผลด้านล่างอ่ะว่าเป็นใครอ่ะมันจะรู้ไหมล่ะ
พี่เขียนชื่อ ว่าไปไหนไปนู่นเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยได้พี่
เออมึงเขียนไว้เลยไม่มึงนั่งเขียนชื่อทุกคนไว้เลยเลขหนึ่งเหมือนเลขหนึ่งอ่ะ
เออเนี่ย
ไเนี่ยทำแบบชื่อแบบกูอ่ะ
ครับลุงเดี๋ยวผมทำให้
KLA
เวลาเราจะลาทำไง
KLA
มึงก็เขียนเหตุผลไปเลย
ทำเซลล์ข้างล่างให้ครับ
ใครติ๊กไว้เลยว่าวันไหนมาไม่มาติ๊กไว้แบบยาวไปถึงสัก5 วันก็ได้5 วันอ่ะ แต่วันที่13ห้ามลานะ มาทุกคน
แต่ถ้าเกิดลาใส่ช่องไหนครับ
เพิ่มไอ้วันไลเยอะ นะกูอีก
ไม่ได้ใส่ชื่อไว้แล้วก็ให้แจ้งเหตุผล
แต่ไปแต่ว่าไปนานๆ
ไม่ใครลาเก็บเงินมาล้านหนึ่งเป๊ป ใครลาเก็บเงินมาล้านหนึ่ง
อันนี้ได้ยินกันทุกคนนะ
ถือว่าวันหยุดปุ๊บก็จ่ายตังค์ ล้านหนึ่ง
ปีนเขา
อย่างไอ้บางไปอย่างเงี้ยไป10 วันก็จ่ายมา10 ล้านถือว่าไปได้ไม่เป็นไรหรอกเงินจะได้เข้าแก๊ง
เดี๋ยวผมยกเลิกตั๋วบินก็ได้
พี่เอาโน้ตบุ๊กไปนั่งเล่น
ล้านเดียวเองไอ้เหี้ยชิวๆจ่ายมาเหอะ ลาก็จ่ายมาอย่างนี้ดีกว่าไอ้ตีก็3 ล้าน เก็บทุกคนรวมถึงตัวกูด้วยถ้ากูหยุดกูก็จ่ายล้านหนึ่ง
โอเค เหี้ย
แต่วันหยุดเรายังมีเหมือนเดิมใช่ไหมเอาพูดกันให้เคลียร์เผื่อคนใหม่ฟังนะครับลุงวันหยุดเรามี
วันหยุดไม่ต้องมีวันหยุดไม่ต้องมีเก็บเลย ใครอย่างกูไม่มากูก็จ่าย2 ล้าน
เชิญไปแล้วอ่ะเชิญในเฟซไอจี
ไม่ต้องมีเลยวันหยุดอ่ะ
เฟซไอจีเองครับ
น่าจะได้ยินกันแล้ว
วันจันทร์ก็ไม่มี
ว่างอ่ะลุงเอาออกแก๊งเถอะ
ไม่ ไปแค่3 วันดีเลยมัน7 วันไม่ก็ต้องไปหามาถ้าหยุดแล้วก็ต้องไปหามาไปเที่ยวอ่ะแล้วคนอื่นลำบากอ่ะมึงก็จ่ายมา3 ล้าน
นะฮะวันละ500,000ยังพอคุยได้
ไม่ได้
พูดแพง
เอาวันละ500,000ก็ได้อ่ะวันละ500,000ยังไงอ่ะวันละ500,000วันละ500,000
ยังไง
อ่ะเหลือ500,000ไง งั้นจ่ายมาก่อนเลย3 วัน 1.5 ล้าน
อะไรยังไม่ไปเลยหาเงินก่อนดิ
โอเค
ถ้าพี่ไม่ไปพี่ก็ค่อยเอาเงินคืนไง
เหี้ยอะไรไม่ไปเพิ่มเงินคืน
นับเริ่มนับตั้งแต่ airdrop นะ ไม่ต้องนับในนั้นนะ up ตั้งแต่ airdrop เลยนะ สามทุ่มครึ่งไอ้เป๊ปนับตั้งแต่ตอนนั้นเลย วันที่เช็คชื่อคือตอนนั้นใครไม่มามึงจดชื่อไปเลย airdrop สามทุ่มครึ่ง
เวลาเช็คชื่อคือ สามทุ่มครึ่งของ airdrop
ใช่ของ airdrop
หยุดสิ้นเดือนเรายังมีใช่ไหมครับลุง
อ่ะสิ้นเดือนมีสิ้นเดือนให้หยุดได้
โอเคสิ้นเดือนให้หยุดได้เหรอ
สิ้นเดือนให้หยุดได้
ฆ่ากูตายก่อนเนี่ย
วันจันทร์ไม่มีหยุดอาทิตย์จริงๆเหรอลุง
ไม่มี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  อาใส่ไว้วันจันทร์วันเดียวใส่ไว้วันจันทร์วันเดียว
ก็มาหยุดวันนี้
โอเค ลุงอนุมัตินะวันจันทร์นะหยุดวันจันทร์นะลุง
ดูนั่น ดูเอานั่น
วันหยุดนะครับ
ตายเลย
ทำไมวันจันทร์ถึงให้หยุดได้อะลุง
ก็กูเป็นหัวแก๊งไง กูจะทำอะไรก็ได้
แล้วพี่ติเป็นหัวคุยเป็นได้หยุดบ้างเลย
ก็ไอ้ตีมันหยุดสิ้นกลางเดือนอะมึงว่าไงอะไปเที่ยวกลางเดือนอะมึงดูดิใช้เฮียอะไรคิดสิ้นเดือนไม่ไปนะ
ก็ไม่คนอื่นเขาไม่ได้ใช้ชีวิตเบิดเราไง
อะไร
เออ คนอื่นใช้ชีวิตแบบเราที่ไหนล่ะ
ใครอะคนอื่น
แล้ว10 15 18มีวันหยุดเพิ่มมาวันหนึ่งมั้งหรือว่าอะไรสักอย่างนึงเนี่ย
อะไร
บริษัทเขาอะ
ก็ลา
คนอื่นที่ไม่ใช่คนในแก๊งไง
อะไร อะไร
ไปถึงอาหมวยอะ
ไอ้ก็เรื่องของอาหมวยดิไม่ได้เรื่องของพวกกูอะดิ
ก็ได้ไงก็ใช่ก็บอกแล้วบอกว่าคิดได้ยังไง ใช้อะไร
สิ้นเดือนก็มีหยุดได้นางกูยังหยุดได้เลยทำงานราชการเหมือนกัน
อะไรมันหนามันหนาลุงปะ
อ้าวก็ข้าราชการเหมือนกันเหมือนกันดิข้าราชการน่ะข้าราชการเหมือนกันน่ะ
เหมือนกันปะ
ก็ทำได้มันแจ้งลาได้
เดียวกันไหม
เหมือนกัน
เดียวกันไหม
เหมือนกัน
พี่ติก็จ่ายล้านห้าไง
เหมือนกัน เออก็จ่ายล้านห้าไง ก็ล้านห้าก็จ่ายมา
แต่ก็กูก็จ่ายไงไอ้เซิร์ฟมึงเป็นเหี้ยอะไร
ไม่ก็ผมแค่ผมอธิบายแทนพี่อันเนี้ยผมไม่ได้เป็นที่อะไร
ปวดต้นตีนนะไอ้เหี้ย
เฮ้ยเอาน้ำราดพี่ตีหน่อยดูร้อนๆเฮ้ยเอาน้ำราดพี่ตี
แต่ดีนะวันนี้ไม่มีไอ้หมาปากยื่นมาด้วย
จบมึงว่าไงจบวันนี้หยุดอยู่วันที่15จบ
ไม่ผมกำลังคิดอยู่ว่าจะไปอยู่ทำไมสิ้นเดือนอ่ะ
เออ
โอเค
งงอ่ะ
แล้วไปสิงคโปร์เสร็จแล้วไม่ไปสิงคโปร์เสร็จแล้วไปไหนต่อปะ ไปไหนต่อปะ
เอาฟาร์มเฟสดิเอาฟาร์มเฟสสิ้นเดือนเอาไปดิบอกเลย ฟาร์มเฟส
สิ้นเดือนนี้ฟาร์มเฟสสิ้นเดือนนี้
festival อ่ะ
ใครจะมาเชียงราย
ไปอีก
มาเชียงรายเจอกันเชียงรายแค่นั้นแหละ
เชียงรายไอ้มันมีบอลลูนมาขึ้น
ไอ้แฟนไอ้เป็ดเจอกัน
โอเค
แฟนเป็ดเจอกันที่งานเดี๋ยวพี่เลี้ยงน้อง
โอเคพี่
ขอบคุณมากแป้งเบียร์ฟรีนอกเบียร์ฟรีนอกคนถาด
กูไม่ให้ยี่จุกไปแล้วแค่นั้นแหละ
สิงปาร์คพี่ตีผมกับไอ้แฟงคนละถาดได้ไหมอะ
ได้น้องชายสบายมาก
โอเค
ฟาร์มสิงปาร์คใช่ไหมพี่
ได้ไปทุกวันเลยนะเราเหมาทุกวันเลยนะ
เฮ้ยเอาไอเด็กใหม่มันรายงานตัวดิไอวินเทจกับไอเนี่ยมารายงานตัวดิมึงอยู่ไหนกันเนี่ยเอาไอกินก่อน
จำนานเกินพี่
ไอกินบ้านมึงอยู่ไหนไอกิน
บ้านข้างนอกใช่ไหม
เออบ้านข้างนอกอ่ะ
เออ
อยู่
ที่บ้านข้างในอยู่เอส
อยู่คลองเจ็ดครับคลองเจ็ด
แอมั้ง
คลองเจ็ด
เฮ้ยใกล้ๆกันใกล้กันเลย
ใช่คลอง
ใกล้ไหน
ของอะไรพี่ตีพี่อยู่ของอะไร
คลองแสนแสบ
คลองแสนแสบอยู่ตรงไหนรู้เหรอ
ไม่รู้
ปทุมพี่
ไอ้ขี้เก๊ก
แล้ววิเทศบ้านอยู่ไหนวิเทศอ่ะ
อยู่เพชรบุรีครับ
เฮ้ยเขาคอป่ะ
กินตีทินเมียไหม
เพชรบุรีเขาคอป่ะ
เพชรบูรณ์ครับลุง
เพชรบุรีตัดอะไรพี่
พี่ตี
คนลุงลงคนลุงลงเพชรบุรีอ่ะ
ไม่ใช่อันนั้นลาดลี
ลุงโทนี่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 
ตัวที่ไม่เก็บนี่จ้ะ
อันนี้เมืองมือปืนไง
เพชรบุรีไม่เพชรบุรีอยู่กลาง
หลังสยาม
มันอยู่กลางป้าวิเทศใช่ปะ
เพชรบุรีก็
เอออะไรอ่ะ
มันบอกว่า
หัวหินนะครับลุง
อ๋ออันก็อยู่ใกล้บ้านกูเด็
เออมาดิมาดิมาดิ
อยู่เพชรบุรี
เชียงรายมาเชียงราย
อยู่แถวนครปฐมป่ะ
เจอกันฟาร์มเฟสฟาร์มเฟส
อยู่ติดกับ
โอเคโอเคโอเค
เราจะมาร้อง I say goodbye แล้วก็มีบอลลูนบินนะแล้วอากาศหนาวๆนะมึง
ใช่
เบียร์เย็น
บอลลูนตก
จุกมาเพื่อน
แต่กูไม่ได้แดกเบียร์นะไม่เคยแดกเบียร์นะ
มาเพื่อนจุก
วันนั้นผมไปเนี่ยปั่นจักรยาน
ไม่อันนี้มึงจะไปไหนกันอ่ะมึงจะไปไหนกันไม่เข้าใจ
ฟาร์มเฟส
คืออะไรฟาร์มเฟส
มันเป็นงานแบบใช่เทศกาลดนตรีตอนหน้าหนาวของสิงห์ปาร์คครับ
แบงค์วงแคทมาร้องปะ
โคตรดี
มา
ปกติมีแบงค์
มีแคทวงแรง
วงใหญ่ๆเนาะพี่เนาะ
มีแบงค์เลสเตอร์มีแบงค์เลสเตอร์มาอยู่
แบงค์เลสเตอร์เดี๋ยวนี้ได้ข่าวว่ามันซ้อม
แบงค์เลสเตอร์กับเบิร์ดมันว่าง
ว่างๆไปด้วยเหรอ
มาพรุ่งนี้ไม่ว่างมันลืมไม่ว่าง เมื่อวานก็ไม่ว่าง
รถแม่งพันเป็นคันนะมันทำ
แล้วมีเกลือพิวพังด้วยร้องเพลงพัง
อันนี้อ้วกเหรออันนี้อ้วก ไอ้เหี้ยตะกี้นี่เหมือนอ้วกเลยไอ้เหี้ย
กูเมาทุกวันน่ะแค่นั้นแหละ หนาวเนาะคิดถึงบ้าน
จริงจริงแบบตอน เมื่อ
เอางี้กูพามึงเล่น zipline เลย พามึงเล่น zipline เลย มึงเคยเล่นหรือยัง zipline อ่ะ
ขอคอย
ไม่เคย
เลยหอย
ไม่เคยไป
เออได้
ตอนเนี้ยกี่โมงพี่ 5 ทุ่ม 24 องศาตอน เมื่อคืนผมออกไปเซเว่นตี 4
ไอ้แฟงอยู่เชียงรายเหรอ
บอกลงอ่ะใช่พี่
ใช่ใช่
เอามึงอยู่แถวบ้านไอ้ตีมึงไม่เคยเจอ
เชียงรายโนหนึ่ง
เชียงรายยืนเรียงครับลุงนี่เชียงรายยืนเรียงกันเลยครับ
อ๋อไอ้เซิร์ฟก็อยู่เชียงรายเหรอ
ใช่ครับ
ภาคเหนือเว้ยภาคเหนือเว้ยภาคเหนือนนท์หนึ่งเว้ยใครอยู่กรุงเทพเยอะกว่าเชียงรายปะอ่ะกรุงเทพยืน
เยอะกว่าอยู่แล้ว
กรุงเทพยืนบนรถสีเหลืองหน่อยดิไอ้ยืนบนรถสีขาว
จริงนะเว้ย
เดียวกับลุง
เชียงรายจะได้อยู่ถ้าไม่มีพี่ตีอ่ะ
จริงเนี่ยกรุงเทพเนี่ยพวกกู
ไอ้เหี้ยลาดปลาดุกก็ไม่ได้อยู่ถ้ามีมึงไงไอ้เหี้ยเซิร์ฟยืนติดกลางถนนไอ้เหี้ย
เทียบว่าพี่เป็นบารมี
นี่ไงกรุงเทพเยอะกว่าไหมล่ะมึงดูดิเนี่ย
ไปป่ะพี่
เด็กกรุงอ่ะ
พี่ขอแค่พี่บอก
นครปฐมนี่ไม่ใช่กรุงเทพดิอันนครปฐมนครปฐมนครปฐมอ่ะ
ไม่ใช่
ทำไมอ่ะ
เซิร์ฟเสียงแตกเซิร์ฟเสียงแตก
นนทบุรีพี่อยู่ตรงไหนอ่ะ
ไม่จริงๆไม่จริงๆพวกนนท์หรือว่ากรุงเทพอ่ะมันคือเขตเดียวกันแหละ
มันอยู่โซนเดียวกัน
มันอยู่โซนเดียวกัน
ใครอยู่ภาคใต้ใครอยู่ภาคใต้รถสีฟ้าหน่อยดิใครอยู่ภาคใต้รถสีฟ้าหน่อยดิ รถติล่าหน่อยดิ
คนใต้ใต้เหรอใต้
คนใต้คนนคร
น้องเชียร์อะไรน้องเชียร์อะไร
คนวัน
น้องเชียร์อะไรน้องเชียร์อะไร
น้อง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 มีเท่าไรน้อง
น้องชื่ออะไรอ่ะ
เออ
แมน
น้องไปไหน
อะไรอะไรอะไร
อะไร
แล้วไปแล้วไปอ่ะ
โอ้ยอยู่มา
คนใต้คนใต้
เรื่องยืนรถไทยคันสีชมพูเลย
ไอ้ทำอะไรกันอ่ะ
จีอ่ะ
เช็คไมค์พี่เซิร์ฟอยู่
มันไม่ใช่จีบเลยเสียงแปลก
ไหนเธอพูดดิ
นี่ลิโก้ที่ก่อนไหลมันเท่าไหร่อ่ะ
ไอ้นี่ไงเนี่ยสงขลา
คือตัวไหนต้องเห็นก่อนผม
นี่เด็กกิมหยง
ไอชิโร่ไปหาซื้อหมูมาให้กูได้สัตว์
เด็กกิมหยงนี่เด็กสงขลา
ไอพิงค์มึงขายไปที่ใครมึงไปซื้อคืนให้กูหน่อยดิ
ป่าไหน
นี่ไงนี่ไงชิโร่
เฮ้ยอยู่กับป่าไหนสัตว์
สีขาวหรืออะไร
เออเนี่ยตัวก่อนไหลเนี่ยมันมีคนเสนอมา3 เล่มอ่ะ
ผมอยากเป็นไปโรลลิ่งเอาแบบเวท
ลูกผมเนี่ย
ไม่ได้เลยมั้ง
อะไร
นอนอยู่นี่ไงดูดิ
มีพัทยาเต็มเกลื่อน
ในเมื่อวานก็ไม่นั่งดูมาเนี่ย นั่งเล่นโทรศัพท์
ยาไป 3,000 5,000
ประมาณล้านหนึ่ง
ไหนยัง
โรลลิ่งเรามี
อะไรนะพี่พิง
คนนั้นขาย
ไม่ครับพี่ไม่
ฝรั่งนั่งฉี่อ่ะพี่นั่งฉี่ข้างทางอ่ะ
เออพี่
มึงเลยนอนดูซะ
ไม่พี่แบบลงสองแถวมานั่งฉี่อ่ะแบบเปิดให้โลกรู้อ่ะพี่
เขาเสนอกูมา3 ล้านเบสวัน
เหมือนเดิม
อุ้ยเฮียทำไมกูพังหรอ จีแบบจียังไงวะ
จีหอยอ่ะ
ไอ้โด่งพูดอะไรปะนี่
จีหอยอ่ะ
หอยเลยเหรอลืมโอ้มาหายไปพังโอเคหยุด
ไม่พังไม่พังไม่พัง
มึงจ่ายเลย500,000
ใช่เหรอไม่พังแล้วกับหยุดเลยเหรอ ไอ้เจ๊กูสั่งของมาบ้านกูนี่ไม่ถึง10 นาทีแล้วเนี่ย
ไม่พูดอะไรเลย
ไม่พี่จุงมาไหมฟาร์มเฟส
วันนี้โจอี้บอยมาด้วยดิลพบุรีอ่ะ
ก็มากินข้าวเหรอโจอี้บอย
ใช่ครับเขาใช่เขามากินข้าวโจอี้บอย ร้านสกายไลน์ครับ
เชียงรายอ่ะ400
แต่ผมไม่ไปไง
โบม
ผมฟอกแก๊งไง
โบม โบม
8 ชั่วโมง10 ชั่วโมง
โบม
ประมาณ8แต่เครื่องหน้าหนาวราคามันขึ้นนะเมื่อก่อนพันกว่า ตอนนี้ประมาณ2,000 3,000 4,000ประมาณนี้ ไปอย่างเดียว
เฮ้ยคนใหม่เข้ามากี่คนนะ2หรือ3ตอนนี้เข้ามา2ใช่ปะ
แต่ไม่มีค่า
นี่ครับอีก2คน
เข้ามา
เอาอีก2คือเอาอีก2คนอยู่ไหนอีก2คนคนอยู่ไหนเนี่ย
เนี่ยครับลุงนี่ครับ
อยู่ไหนอยู่ไหนบ้านอยู่ไหน
บ้านอยู่พิษณุโลกครับหมด
เฮ้ย
ใกล้ใกล้
เหี้ยคอนบัตว่ะ
โลกเหรอ คนพิษณุโลกก็ไม่บอก
แล้วอีกคนนึงไงอีกคนนึงอ่ะอีกคน
อยู่รังสิตครับรังสิต
ลังสิต
ติดมันลาย
มันลาย
ได้ไหมอ่ะได้ไหมอ่ะอ้ามอ้ามอ้ามไหมอ่ะอ้านั่นมันหนักหน้าไหม
อยู่ปทุม
แล้วเดี๋ยววันพรุ่งนี้เล่นกับ BBC นะ test ทีมใหม่ด้วย ได้งานร้านตอนไหนเนี่ย งานร้านตอนไหนเนี่ยอีกเนี่ย
เริ่ม28ครับเริ่ม28
บอกเริ่มนาทีที่28
ฮัลโหลหายยัง
ยัง
ไม่เหมือน
ช่วยเช็ด
บูธ
อ้าวทำไมมันบูทได้ไงวะ
ไม่มันบูทเองมันมีกูก็เป็น
แล้วทำไงอะลุง
มันก็ต้องไปปรับ
ไปตั้งไว้เท่าไหร่ล่ะ
ตั้งลงมาอีกไงสัก 20%
60ให้มันเหลือสัก60
อันนี้เบาเลย
เออปกติละ
อันนี้ก็ปกติ20เองละเนี่ย
ไหนเพิ่มอีกเพิ่มอีกเพิ่มมา50ได้ทอง50
เอาลุงไปยัง
อ่ะ
ไหนพูดใหม่ดิ
เบา
ฮัลโหล
40
40 40
กำลังดีเลยกำลังดีเลย
อ๋ออุ้ยอย่างงี้ไอ้เธอตกงานแล้วนะผมอ่ะผมรันจัด
40ดิ
ไปถึง100อ่ะ
มึงลองเปิดสัก100อย่างเดียวเป็นไง
โอ้โหแต่
ลองดูลองดู
ไม่คุณพูดได้ไงเนี่ยอาจจะดังเดี๋ยวดัง
อันนี้ดังเสียงแตกมาเลย
พี่ลองเอาโค้ด F8 ไปใส่ใน
40แล้วกัน
เอาไปใส่ใน F8 พี่มันแก้ไม่แตกอ่ะ
โค้ดอะไรโค้ดอะไรเอาดิเอาดิโฟโต้เอาเฮ้ยเองมีของดีอ่ะเอาดิ
เดี๋ยว
ใส่ไงอ่ะ เอง
ใส่ใน F8 มันต้องทำอะไรสักอย่างเนี่ย
737 737เอาเอาหมดตอนเนี้ยแต่นี่ปกติใช่ปะ
เออปกติละ
โอเค
เออปกติ
มันดังได้ไงวะงง
มันขึ้นเอง auto
แล้วได้ยินกูเสียงกดคีย์บอร์ดป่ะเนี่ย
ไม่ได้ยินไมค์มันไม่ดูดใช้ไมค์อะไร
เอาแจ๋ว
ไมค์มันไม่ดูด
เออวุ่นจัดตัวกูเลย
น่ะที่มันบูทกันนะมันลากไปถึงร้อยแล้วมันก็ตะโกนอัดอีก
โอ้โหคอแตกเลยนั่นอ่ะ
เออ ก็ไมค์ดังแล้วคอแตกแล้ว
เฮ้ยเวลาฟันสองงี้มันโดนมันแรงปะลดเลือดปะ
โดนครับลุงโดนครับ
อันนี้มันเป็น damage สนับปะ
ไม่เท่าสนับใช่ครับมันติดพิษเลย
อ๋อ
เดี๋ยวหาแล้วส่งให้
เฮ้ย airdrop มันมีกี่รอบนะ airdrop มันมีรอบเดียวเหรอ
รอบเดียวครับ
โอ้โหทำไมเหลือรอบเดียววะ
ทุ่มครึ่ง
มันเป็นกิจกรรมอย่างอื่นเข้ามาแทนครับ
สองสามชั้นอ่ะ
มีอะไรเข้ามาอื่นอันหนึ่ง
ธนาคารสองเวลา
ธนาคารมีแลกเงินอะไรเงี้ยครับผมเข้ามา
ปกติพี่อันนี้ปกติ
เฮ้ยมาฝึกกระโดดดิมาฝึกกระโดดเข้าบ้านดิ
ครับลุง
ลองฝึกกระโดดเข้าบ้านดิ
สังวรมันจุก
คุกกี้รัน
เอางี้เอางี้ ทุกคนได้ยินเสียงพี่แล้วใครโดดขึ้นดาดฟ้าได้เอาไป50,000
รอบที่แล้วกินพี่ไม่จำเหรอ
กูรอจ่ายกันข้างบน
โอ้โหไอ้เชี่ยจะโดดถึงไงวะ
มาแล้ว
พี่ตียิงกรอบนี้อะไรไหมเอาไหม
ผมโดดไม่ขึ้น
จำกัดแค่10คนแรกเท่านั้น50,000เอาเงินไหม
มันหมดแป๊บเดียวเองนะกระโดดอ่ะไอ้ตี
อ่ะยังไม่เอ้ยใครมาคนแรกมีคนมาคนแรกแล้วนี่ โอเคเซตเอาไปเลขอะไรนะ
ไอ้ก๊อตไปวันไหนเนี่ย
ยูโฮไม่ใช่แล้วยูโฮปลอมแล้วไอ้
12ครับลุง
อันนี้วิ่งขึ้นกันมาแล้ว
เฮ้ยเซอร์ขึ้นมาได้เซอร์ขึ้นมาได้
ผมมาถึงแล้วพี่
โดดมา
ไม่
ผมโดดมาไอ้เหี้ยนี่โกพี่ตี
ครับ
ดูดิให้ไปแล้วป่ะ
ถึงแล้วผมโดดมาถึงพี่ผมโดดมาเมื่อกี้เลย
1 2 1
ไอ้ก๊อตกระโดดถึง
ไม่มึงมาพร้อมลุงไอ้สัตว์ไปโดดใหม่โดดใหม่ไม่
ดูดิแค่ผมพูดเลยก็ไม่เชื่อผมแล้วอ่ะ
มึงโกงไม่ได้หัวเขียว
ลุงกูบัณฑิต
เลขอะไรเลขอะไร
มึงเดินขึ้นมาจริงเซิร์ฟ
สอง
โอ้โหโอ้โหแกแม่
มาคนแรกอ่ะ
ไอ้ก๊อตไม่เกี่ยวไอ้ก๊อตลงไปมึงอ่ะไม่เกี่ยวลงไปลงไป ซ้ายสัตว์เดี๋ยวมันเนียน
ขับสิ
มาแล้วปะ
คอยตัดให้เพื่อนหน่อย
ได้แล้วเนาะ